อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 55 คลิป EP 55 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 สังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 1 324 มารดาของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดา ขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าช่วยไปบอกชายชื่อนี้ หญิงนั้นขอเป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาชั่วคราว เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 1 จบ พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 2 ถึงหมวดที่ 8 ย่อไว้แล้ว กัน 5 สัญจริตสิกขาบท บทภาชินี พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 9 325 มารดาของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดา ขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้า ท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ หญิงนั้นขอเป็นภรรยาชั่วคราวและเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาชั่วคราวและเป็นภรรยาเชลยของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส คันธจักรและพันธจักรแห่งมาตุลักขิตาจักร มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล จบ แม้ขันธจักรและพลจักร แห่งมาตุลักขิตาจักร ที่มีภรรยา2 คนเป็นมูล ตลอดถึง ขันธจักรและพันธจักรแห่งมาตุลักขิตาจักร มีภรรยา9 คนเป็นมูล ก็พึงขยายตามแบบนี้ ต่อไปนี้คือพันธจักรที่มีภรรยา10 คนเป็นมูล พันธจักรที่มีภรรยา10 คนเป็นมูล 326 มารดาของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดา ขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ หญิงนั้นขอเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วย เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะแผ่นผ้า เป็นภรรยาที่เขาเข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยาที่เป็นทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นลูกจ้าง และ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย และเป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำ ไปบอก กลับมาบอก ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส มาตุลักขิตาจักร จบ ปีตุลักขิตาจักร สปริทันทาจักร นิเขปบท บิดาของหญิง ที่ยังอยู่ในความปกครองของบิดา ขอร้องภิกษุว่า มารดาบิดา ของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาบิดา ขอร้องภิกษุ พี่ชายน้องชาย ของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของพี่ชายน้องชายขอร้องภิกษุ พี่สาวน้องสาว ของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของพี่สาวน้องสาว ขอร้องภิกษุ ญาติของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของญาติขอร้องภิกษุ ตระกูลของหญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของตระกูลขอร้องภิกษุ ผู้ร่วมประพฤติธรรมของหญิงที่มีธรรมคุ้มครองขอร้องภิกษุ คู่หมั้นหญิง ที่มีคู่หมั้นขอร้องภิกษุ พระราชา ผู้ ตรากฎหมายสำหรับหญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ หญิงนั้นขอเป็นภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส นิเขปบทจบ สปริทันธจักร นิเขปบท พระราชาตรากฎหมายสำหรับหญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่าหญิงนั้นขอเป็นภรรยา ที่อยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะ แผ่นผ้า เป็นภรรยาที่เข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยาที่เป็นทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่ ทั้งที่เป็นลูกจ้าง เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย เป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส นิเขปบทจบ คันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล 327 พระราชาผู้ตรากฎหมายสำหรับหญิงที่มีกฎหมายคุ้มครอง ขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ หญิงนั้นขอเป็น ภรรยาสินไถ่และภรรยาอยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาสินไถ่ และเป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูลหมวดที่หนึ่ง 328 พระราชาผู้ตรากฎหมายสำหรับหญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า หญิงนั้นขอเป็นภรรยาที่อยู่ด้วย ความพอใจและภรรยาที่อยู่เพราะ สมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาชั่วคราว เป็นภรรยาอยู่ด้วยความพอใจและภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำ ไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 1 จบ พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 2 ถึงหมวดที่ 8 ย่อไว้แล้ว พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 9 329 พระราชาตรากฎหมายสำหรับหญิงที่มีกฎหมายคุ้มครอง ขอร้องภิกษุว่าพระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า หญิงนั้นขอเป็นภรรยาชั่วคราว และเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาชั่วคราวและเป็น ภรรยา ที่เป็นเชลยของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล จบ แม้ขันธจักรและพันธจักรแห่งสปริทันธจักรที่มีภรรยาสองคนเป็นมูล ตลอดถึงขันธจักรและพันธจักรแห่งสปริทันธจักรที่มีภรรยา9คนเป็นมูล ก็พึงขยายตามแบบนี้ ต่อไปนี้คือพันธจักรที่มีภรรยา10คนเป็นมูล พันธจักรที่มีภรรยา10คนเป็นมูล 330 พระราชาผู้ตรากฎหมายสำหรับหญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า หญิงนั้นขอเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะแผ่นผ้า เป็นภรรยาที่เข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยา ที่เป็น ทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นทั้งลูกจ้าง เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย และเป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ทันทะ ทะ ปิตจัก จบ มาตุลักขิตาจัก นิเขปบท หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่าน ช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่าดิฉันขอเป็นภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาที่ อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะแผ่นผ้า เป็นภรรยาที่เข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยาที่เป็นทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นทั้งลูกจ้าง เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย เป็นภรรยาชั่วคราว ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส จบเขปบท คันธจักร ที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล 331 หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ ดิฉันขอเป็นภรรยาสินไถ่และภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำ ไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้า ท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาสินไถ่และภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ ขอเป็นภรรยาสินไถ่และภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 1 332 หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้า ท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ และภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ และภรรยาชั่วคราว เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาเป็นมูล หมวดที่ 1 จบ พันธจักรที่มีภรรยาหนึ่งคนเป็นมูล หมวดที่ 2 ถึง 8 ย่อไว้แล้ว พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 9 หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้า ท่านช่วยไปบอกให้ชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาชั่วคราวและเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาชั่วคราวและเป็นภรรยาที่เป็นเชลยของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำ ไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส คันธจักรและพันธจักรแห่งมาตุลักขิตาจักร ที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล จบ ขันธจักรและพันธจักรแห่งมาตุลักขิตาจักรที่มีภรรยาสองคนเป็นมูล เป็นต้น ก็พึงขยาย ตามแบบนี้ ต่อไปนี้คือพันธจักรที่มีภรรยา10 คนเป็นมูล พันธจักรที่มีภรรยา10 คนเป็นมูล 333 หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาอยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยา ที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะแผ่นผ้า เป็นภรรยาที่อยู่ เพราะเข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยาที่เป็นทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นลูกจ้าง เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย และเป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำ ไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มาตุลักขิตาจัก อีกในหนึ่งจบ นิเขปบท หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของบิดาขอร้องภิกษุ หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของมารดาบิดาขอร้องภิกษุ หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของพี่ชาย น้องชายขอร้องภิกษุ หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของพี่สาวน้องสาวขอร้องภิกษุ หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของญาติและ ขอร้องภิกษุ หญิงที่ยังอยู่ในความปกครองของตระกูลขอร้องภิกษุ หญิงที่มีธรรมคุ้มครองขอร้องภิกษุ หญิงที่มีคู่หมั้น ขอร้องภิกษุ หญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอกต้องอาบัติสังฆาทิเสส หญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะ แผ่นผ้า เป็นภรรยาที่เข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยาที่เป็นทั้งคนรับใช้ และเป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นลูกจ้าง และทั้งเป็นภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย เป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส นิกเขปบท จบ สปริทันธจักร ขันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล 334 หญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉัน ขอเป็นภรรยาสินไถ่ ภรรยาอยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาสินไถ่และภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 1 335 หญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ ดิฉันขอเป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ และภรรยาที่อยู่เพราะสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาชั่วคราว เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจและภรรยาสินไถ่ของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอกกลับมาบอกต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 1 จบ พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 2 ถึง 8 ย่อไว้แล้ว พันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล หมวดที่ 9 336 หญิงที่มีกฎหมายคุ้มครอง ขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาชั่วคราวและภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาชั่วคราวและเป็นภรรยาที่เป็นเชลยของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ขันธจักรและพันธจักรแห่งสปริทันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล ขันธจักรและพันธจักรแห่งสปริทันธจักรที่มีภรรยา สองคนเป็นมูล เป็นต้น ก็พึงขยายตามแบบนี้ ขันธจักรและพันธจักรแห่งสปริทันธจักรที่มีภรรยาคนหนึ่งเป็นมูล จบ ต่อไปนี้คือพันธจักรที่มีภรรยา10คนเป็นมูล พันธจักรที่มีภรรยา10คนเป็นมูล 337 หญิงที่มีกฎหมายคุ้มครองขอร้องภิกษุว่า พระคุณเจ้าท่านช่วยไปบอกชายชื่อนี้ว่า ดิฉันขอเป็นภรรยาสินไถ่ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความพอใจ เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยความ <coughs> พอใจ เป็นภรรยาเพราะอยู่ด้วยสมบัติ เป็นภรรยาที่อยู่เพราะแผ่นผ้า เป็นภรรยาที่เข้าพิธีสมรส เป็นภรรยาที่ถูกปลงเทิด เป็นภรรยาที่เป็นทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นลูกจ้าง ทั้งที่เป็นลูกจ้าง เป็นทั้งภรรยา เป็นภรรยาที่เป็นเชลย เป็นภรรยาชั่วคราวของชายชื่อนี้ ภิกษุรับคำไปบอก กลับมาบอก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส จบคลิป 55 อ่านพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 55 คลิป EP 55.